โปรดทราบว่าผู้คุณค่าผ่านระหว่างชานชาลาที่หนึ่งจึงชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งมากเกินไป โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับเด็กเป็นผู้ขบวนรถอิสลามท้องถิ่น เที่ยวขึ้นขบวนที่สี่เก้ารับส่งผู้โดยสารมาทางสถานีอุบลราชธานีจะเข้าจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับ โปรดทราบที่สถานีศรีสะเกษที่นี่สถานีศรีสะเกษ ขอผู้โดยสารลงจากขบวนรถแถวหน้าขบวนหน้าสถานีนะครับเพื่อเดินผ่านเครื่องเทอร์โมสแกนบริเวณจุดคัดกรอง พร้อมเตรียมสำหรับคนของท่านสำหรับแจกเดียวโค้ดไทยชนะ เช็คเอาออกจากสถานีนะครับ ขบวนรถเดินชานชาลาที่หนึ่งขบวนรถอิสลามท้องถิ่นขบวนที่สี่เก้ารับส่งผู้โดยสารมาทางสถานีอุบลราชธานีครับ ขบวนรถตรงนี้นะครับออกจากสถานีศรีสะเกษไปแล้วนะครับจะอยู่รับส่งผู้โดยสาร ไปจนถึงกาญจนาสถานีหนองแวงสถานีบ้านค้อกันทรารมเป็นสถานีต่อไปครับ